นี่ <laughs> อันนี้ใครคนนี้ใคร
เจ้า
จันเจ้าคนนี้อะ
พ่อ
พ่อเจี๊ยบ
เจ้า
ไหนพูดพูดพ่อพ่อว่าอะไร
หัวกัน
พ่อ พ่อเจี๊ยบดิ
เจ้า
อืมพ่อเจี๊ยบแล้วนี่คนนี้คนนี้ใครคนนี้
เจ้า
จันเจ้าเหรอ
เจ้า
เนี่ยแล้วแล้วพ่อชื่ออะไร
เจ้า
เจี๊ยบ
เจ้า
เจี๊ยบ <laughs> เจี๊ยบเลยพ่อเจี๊ยบ
เจ้า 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 เจ้า
เออเจมส์อยู่ข้างนอกงั้นเจมส์อันเนี้ยพ่อเจี๊ยบ
เจ้า
อืมพ่อเจี๊ยบ แล้วแล้วนี่คนนี้คนชื่อชื่ออะไร คนเนี้ย
เจ้า
จันเจ้า
พ่อพ่อ
พ่อพ่อพ่อชื่ออะไรอ่ะพ่อชื่ออะไร
พ่อเจม
พ่อ
พ่อเจม
เจมส์อยู่ข้างนอกนะเออรู้แล้วชี้ข้างนอกเจมส์แล้วคนเนี้ยพ่อเจี๊ยบเลย
พ่อเจี๊ยบ
อืมพ่อเจี๊ยบ แล้วหนูรู้ไหมรักแร้อยู่ไหนรักแร้
พ่อเจี๊ยบ
เออรักกันแร้รักแร้
พ่อเจี๊ยบ
อ่ารักแร้พ่อรักแร้พ่อ รักแร้พ่อ
พ่อเจี๊
เออรักแร้
ยบ พ่อเจี๊ยบ
เอาหัวหัวอยู่ไหนหัว หู หูหนูที่ไม่ใช่หูพ่อเอาหูหนูอะ หูจันเจ้าอ่ะตา
ตา
จมูก จมูกปาก
ตา
ปากอ่ะ
ปาก
ปากพุง พุงอยู่ไหนพุง พุงพุงแขน
แขน
แขนมันอันรักแร้ละเอาแขนแขนอ่ะ
แขน
อ่ามือ
หู
มือ <laughs> มือขาขา
ขา
อ่าขาเท้า เท้าเออเท้าเท้า คอ คออยู่ไหนคอ คอ อ่ะ
เจ้า
จันเจ้าคอไอได้ไหมไอแบบไอคอกคอก ไอต้องปิดปากไหมไออะ เวลาไอเอาเอาอันนี้ออกก่อนนี่อันนี้ออกแล้วไอดิ ไอไอปิดปาก <laughs> นั่นอ้วกแล้วมั้งไม่ได้ไอมั้ง มารักกันรักกันยังไงรักพ่อไง รักพ่อไงรักพ่อก่อน รักพ่อรักพ่อโอ้โหรักกันรักกันโอ้โห แล้วเราจูบปากกันไงจุ๊บปากไง จุ๊บปากกันดิมาจุ๊บปากดิ มาจุ๊บปากจุ๊บปากกันก่อน อื้อหือ <laughs>
จี
หืม จะนอนยังเนี่ย
อืม
ยัง
แ
เขายังไม่ง่วงหรือไง
อืม
เออ
อืม ตะเกี ตะเกี
บายบายก่อนบายบายไป บายบายทำ mini heart หน่อย mini heart mini heart ให้แฟนคลับหน่อย ทำ mini heart เนี่ยอ่ะล้วงหัวใจมาโอ้โห แจ๋วเลยยิ้มโชว์ฟันหน่อย <laughs>